ศาลาแก้วกู่ หรือที่รู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งว่าวัดแขก ตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองหนองคายมาราว 3 กิโลเมตร ที่นี่คือสวนประติมากรรมปูนปั้นขนาดใหญ่บนพื้นที่หลายสิบไร่ สร้างขึ้นจากแรงบันดาลใจของบุญเหลือสุรีรัตน์ในราวพุทธศักราช 2521 ตามความเชื่อว่า หลักคำสอนของทุกๆศาสนาสามารถนำมาผสมผสานกันได้ งานประติมากรรมปูนปั้นซึ่งตั้งอยู่ในส่วนโดยรอบอาณาบริเวณของศาลาแก้วกู่ ส่วนมากจะเป็นงานประติมากรรมที่บอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ตามตำนานทางพุทธศาสนา พราหมณ์ฮินดู และลัทธิความเชื่อต่างๆ แต่มีงานประติมากรรมบางส่วนได้จำลองเอาเหตุการณ์จากวรรณคดี สุภาษิตโบราณ หรือนิทานพื้นบ้านนำมาจัดแสดงไว้ด้วย หากนับจำนวนชิ้นงานประติมากรรมปูนปั้นภายในสวนของศาลาแก้วกู่ จะพบว่ามีพระพุทธรูป เทวรูป และเทวาลัยทั้งหมด 208 องค์ ในจำนวนนี้มีจำนวนมากกว่า 10 องค์ที่มีขนาดความสูงเกินกว่าตึก 3 ชั้น นับได้ว่าศาลาแก้วกู่เป็นสถานที่ที่มีการจัดแสดงประติมากรรมปูนปั้นกลางแจ้งขนาดใหญ่จำนวนมากที่สุดในประเทศไทย ไม่เพียงสถานที่ท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้องกับศาสนา แต่หนองคายยังมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ และนั่นคือเหตุผลที่เราเดินทางมาที่นี่ อนุสาวรีย์ปราบฮ่อ นับเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดหนองคาย และเป็นจุดสิ้นสุดหรือหลักกิโลเมตรสุดท้ายของถนนมิตรภาพ ซึ่งเป็นเส้นทางสายหลักที่มายังภาคอีสาน อนุสาวรีย์แห่งนี้คือจารึกทางประวัติศาสตร์ที่สร้างขึ้นเพื่อเทิดทูนความดี และเป็นที่บรรจุอัฐิของผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ปราบปรามกลุ่มฮ่อหรือชาวจีนที่กำลังเตรียมโจมตีเมืองหนองคายในปีพุทธศักราช 2429 ในปีพุทธศักราช 2492 จังหวัดหนองคายได้ย้ายอนุสาวรีย์ปราบฮ่อจากบริเวณสถานีตำรวจภูธรหนองคาย มาสร้างใหม่อย่างโดดเด่นเป็นสง่า อยู่ณบริเวณศาลากลางจังหวัดหนองคายหลังเก่า เจดีย์สร้างด้วยรูปแบบศิลปะไทยประยุกต์ ทั้ง 4 ด้านของอนุสาวรีย์ประกอบไปด้วยคำบรรยาย 4 ภาษา ได้แก่ภาษาไทย ภาษาจีน ภาษาลาว และภาษาอังกฤษ เพื่อให้ผู้คนรุ่นหลังได้รับรู้ถึงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญต่อจังหวัดหนองคายในอดีต